ในช่วงนี้หลายคน จะมีอาการทางพลังงานแฝงบางอย่าง ที่ตีเนียนเงียบๆอยู่ร่วมกับเรา เริ่มแสดงตัวตนดิ้นรน เพื่อจะอยู่กับเราต่อให้ได้ อาการที่เกิดขึ้นจะมีลักษณะต่างๆ เช่น หูแว่ว ได้ยินเสียงสั่งให้ฆ่าตัวตายเพื่อไปนิพพาน มีการชี้นำและเห็นภาพต่างๆ มีความรู้สึกว่าคนรอบตัวจะทำร้าย ปฏิเสธการอยู่บนโลกมนุษย์ อยากจะอยู่แต่มิติอื่นๆ เช่น บาดาล หิมพานต์ และอื่นๆ มีการเจ็บปวดทางร่างกายในรูปแบบต่างๆ ที่ทางหมอแผนปัจจุบันหาสาเหตุไม่เจอ เนื่องจากการปรับจูนคลื่นความถี่ใหม่จากหลายๆทางในช่วงนี้ชัดเจนที่สุดก็คือ มากับพายุสุริยะ ทั้งจากต่างมิติที่มีการสร้างพอร์ตพลังงาน ยิงคลื่นความถี่เพื่อยกระดับแบบถาโถมกันรัวๆ พอร์ตแล้วพอร์ตเล่าเข้าใส่ดาวเคราะห์โลก ให้กับกายหยาบของชาวไกอา ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ พืช สัตว์ ล้วนได้รับผลกระทบกันทั้งหมด เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือ สัตว์ พวกเขา จะสามารถตอบสนองทางคลื่นความคิด และทางภาษากับมนุษย์ได้ดีกว่าที่เคยเป็น ส่วนมนุษย์เหล่านั้น ที่เคยอยู่ร่วมกัน กับพลังงานแฝง กลุ่มพลังงานที่แฝงมากับเจ้ากรรมนายเวร เครื่องรางของขลัง รับขัน รับครู ลงเลขสักยันต์ เมตตามหานิยม โดยที่ไม่มีการแสดงตัวตนมาก่อน และแอบตีเนียนกินแสงสว่างและพลังชีวิต แลกเปลี่ยนกับโชคลาภเล็กๆน้อยๆ เป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด และจะเริ่มแสดงตัวตนดิ้นรนเพื่อจะอยู่ต่อให้ได้ การดิ้นรนของเขาส่งผลกับผัสสะและความเจ็บปวดให้กายเนื้อของมนุษย์แปรปรวน ทำให้เกิดการรับรู้ที่บิดเบี้ยวและสภาวะจิตเชื่อมโยง กับความรู้สึกของพวกเขา หรือที่เรียกว่าเข้าไปรู้สึกและรับรู้ในสภาวะเหลื่อมมิติ สภาวะเช่นนี้จะเกิดกับเพื่อนๆกลุ่ม Star Seed และ Light Worker ทั้งหลาย ซึ่งจะเป็นกลุ่มแรกๆที่ผัสสะจะเร็ว ซึ่งหมายถึงจะต้องมีการเคลียร์พลังงานเก่า พลังงานตกค้างเหล่านี้ออกไป เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับร่างกาย เป็นภาชนะที่สะอาดและมีความพร้อมสำหรับการรองรับตัวตนในมิติที่สูงส่ง หรือว่า Higher Self ของเราเอง ที่กำลังรอคอยให้พวกเราพร้อมสำหรับการต้อนรับคลื่นความถี่ที่ละเอียดกว่า ให้เราดาวน์โหลด DNA จากมิติแสงสว่าง ลงมาสู่กายหยาบของเราได้ ถ้าตราบใดเรายังมีรูปแบบของพลังกรรมเก่าหรือพลังงานเดิม หรือกลุ่มพลังงานแฝงยังตกค้างอยู่ในร่างกาย นั่นถือว่ากายหยาบเรายังไม่ใช่ภาชนะที่มีคลื่นความถี่อันละเอียดพอที่จะรองรับ DNA ที่สะอาดบริสุทธิ์ในมิติที่สูงขึ้น วิธีการปรับร่างกายเพื่อเคลียร์พลังงานเก่าออกไปนั้น ไม่มีอะไรเร็วไปกว่า การปรับที่ฐานลมหายใจแบบ 848 การล้างพลังงานลบทุกจักระในร่างกาย ผ่านการเชื่อมต่อทางพลังงานกับเซนทรัลซันและพระแม่ธรณี ทำบ่อยๆให้เป็นปกติวิสัย พร้อมกับแผ่แสงแห่งรักแห่งเมตตา ให้กับเหล่าพลังงานแฝงนั้นด้วยความรู้สึกรักและเห็นใจ และส่งเขาขึ้นสู่มิติแสงสว่าง อยู่กับธรรมชาติให้มากที่สุด ถ้ามีโอกาสถอดรองเท้าเดินบนพื้นหญ้า หรือว่านั่งเล่นบนพื้นดินใต้ต้นไม้ ในช่วงเวลาที่นอนพักผ่อน ฟังคลื่นเสียงที่เป็นเสียงธรรมชาติ เช่นน้ำไหล นกร้อง เพิ่มแสงสว่างให้กับเซลล์ในร่างกายด้วยการมองดวงอาทิตย์ขึ้น และดวงอาทิตย์ตก ทำการ Sun Gazing จากการช่วยเหลือจากต่างมิติ ผู้พิทักษ์ ผู้นำทาง และความอ่อนโยนจากหัวใจที่เปี่ยมรักของเรา ขอให้เพื่อนๆร้องขอการชี้แนะและนำทาง ให้กับพลังงานเดิม พลังงานแฝงเหล่านั้น เข้าสู่อาณาจักรแห่งแสงสว่าง เพื่อปรับจูนพวกเขาให้กลายเป็นพลังงานที่สะอาดได้อย่างถาวร โดยไม่ต้องมาเกาะแกะร่างกายมนุษย์อีกต่อไป เช่นนี้กายหยาบก็จะกลายเป็นภาชนะที่สะอาดมากขึ้น และพร้อมจะรองรับ DNA ใหม่ และ Higher Self ของเราเองที่พร้อมจะมาเพื่อช่วยการตื่นรู้จากภายใน บนเส้นทางแห่งแสงสว่างตามวิถีของเรา ในแบบที่เป็นตัวตนของเราในฐานะ Light Worker จากข้อคิดบางตอนจากป้าแพม สวรักษ์สุวรรณเครือเรียบเรียง วันที่ 22 พฤษภาคม 2566
Supa musungan humabimban kanun tayana suna pasadan suki kebundu tubai kakaledem di kumakakan udaka ya kumakakan udaka ya kutulungkan udaka semakan bisa malam.